สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะก็มาพบกับเซลล์มินตาค่ะ
เซลกิ๊กค่ะ
วันนี้นะคะเรามี Honda Brio นะคะ มาให้ดูกันนะคะ ว่ามีอะไรว่าสวยงามกันขนาดไหนไปดูกันเลย
ใช่ ไป อันนี้จะเป็นไฟ multi-reflector นะคะ นี่เราจัดทรงวงล้อมาให้แล้วนะคะ ถ้าใครไม่ชอบสามารถเปลี่ยนได้ค่ะ ไฟท้ายจะเป็นเอกลักษณ์ของ Brio นะคะ มาพร้อมกับสปอยเลอร์หลังแล้วก็ไฟเบรกตรงนี้นะคะ อันที่ 3
และฟังก์ชันภายในของเขานะคะ มาพร้อมกับพวงมาลัยหุ้มเบาะหนังนะคะ เย็บด้ายสีขาวนะคะ และส่วนหน้าจอของเขานะคะ เป็นหน้าจอสีเทาตัดกับสีเหลืองนะคะ ดู match กันมากๆเลยนะคะ และส่วนตัวหน้าจอของเขานะคะ เชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ และเสียบ USB ได้นะคะ พร้อม FM นะคะ หรือ AM ได้เลยนะคะ และส่วนตัวแอร์นะคะ เป็นแอร์สามารถแบบปรับมาที่ตัวหรือปรับมาที่เท้าและที่ตัวได้นะคะ นี่เลยนะคะ นี่แอร์เย็นฉ่ำมากเป็นแอร์ธรรมดานั่นเองนะคะ ทุกคนค่ะและพร้อมตัวเกียร์ของเขานะคะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะ แบบตรงเลยนี่นะคะ ส่วนตัวเบาะของเขานะคะ เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ พร้อมเย็บด้ายสีขาวมาค่ะ และวันนี้นะคะเราก็ได้พาดูกับ Honda Brio เครื่อง 1.2 ตัว V ปี 2013 กันไปแล้วนะคะ เป็นยังไงกันบ้างทุกคนค่ะนะคะ วันนี้นะคะมีแล้วก็น้องกิ๊กนะคะ
ขอตัวลาไปก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะ